แพ้ที่แพ้ไหม
<laughs> ที่แพ้
แม่ใครชนะ แมนยูชนะ
เหรอพี่แมนยูชนะเหรอ เหมือนพี่อาร์ตี้ตัวโตกว่าคนอื่นเขาเลยเนาะ
ไหน ใครที่ตัวเล็กตัว ว่าใครที่ตัวเล็กตัวเล็กไม่ต้อง อันสา ละ อันสา
อย่าจ้าอย่าอย่าแม่ถ่ายวิดีโอพี่อาร์ตี้อยู่
อันสา ละ
ดูดูดูพี่อาร์ตี้จะจะลงไหมคอยดู ครูฝึกเขาฝึกให้น่ะ ครูฝึกครูฝึก โอ้ยดีแต่ว่ามีครูฝึก
แม่ ดู
อะไรลูก
เขาชนะ
ทำไม
แม่เขาจะไปไหน
เขาจะไปแข่งไง
แถวโคตรยาว
บรรยากาศดีดีเพื่อนๆยามมื้อแลง บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ วัดที่นี่ก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะคะ เพราะว่าไม่มีเมรุนะคะวัดนี้ แต่ว่าเวลาเห็นนั่น รูปญาติพี่น้องติดอยู่ข้างกำแพงก็ย้านคือเก่าล่ะจ้า โรงเรียนที่นี่ติดวัดนะคะซะส่วนใหญ่เนาะ ลูกชายใส่กางเกงขาลายๆจ้ะเพื่อนๆใส่เสื้อสีส้ม คนที่สาม ลูกชายคนแรกคนโตนะคะ น้องอาร์ตี้
ขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
ไปเอาตัวโน่ก่อน
จะน่ารัก
พี่ พี่อะไร พี่อาร์ม พี่อาร์มกับพี่ไททัน
พี่อ่านไหน
ใช่ไหม พี่ไททันไหม
ตรงไหนพี่อ่าน
นี่ไงพี่อาร์ม ไม่ใช่เหรอ เสื้อสีแดงเนี่ย
นายเขียนอยู่ไหน
เอาเขาตั้งกลวยนะ กลวยเล็กๆอ่ะ เงินแดงอะไรน่ะ
แล้วเขาจะยื่นมือยังไง เป้าเลยเหรอ
เอาตัวโน่คือบ่เตะน้ำพระเจ้า บ่รีรีไว้กับบ่เตะบ่ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ มาส่งกำลังใจให้น้องอาร์ตี้ อ้ายอาร์ตี้ได้ออกมาตอนไหนวะเนี่ย